ไปจดไว้ก่อนก็ไม่ได้เสียหายหายนี่หว่า
อืม
มันเสียหายตรงไหนวะ
ไม่เสีย
งั้น
ตกลงว่า
เพราะเรารอบคอบหืม
ตกลงว่า
อ่าแยกมาก็ได้ เพราะว่า อย่าไปชูนคิงเพิ่นอืมจำลองบันเทิงศิลป์
สิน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 
เนี่ยเปิดวงต้องนี้
ค่ายเพิ่นมาพ้องค่ายเฮา
จะตั้งค่ายเองใช่ไหมครับ
สู้ว่าจังได
เอาเห็นด้วยเห็นเอาตามผู้จัดการเลยครับ เอา
แล้วคราวนี้เวลาแสดงทำไง
เอา
รับเชิญมา
รับเชิญมาก็ต้องให้ค่าเสียหายเขาได้ ค่าแข่ง
ค่า เขาเรียกค่าตอบแทน
ใช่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 
เออค่าตอบแทน ค่าแบบว่า อะไรนะเขาจะไปกินอะไรก็ช่างเขาแต่ค่าตอบแทนที่เขามา และเวลาเขาจะเชิญคณะจำลอง
เออไป
เขาก็เขาก็ต้องให้ค่าตอบแทนเขา
เขาต้อง
น
เออนี่
มันคือยุติธรรม
ะ อ่
นี่
แล้วจะไม่มีประเทศใดมาฟ้องเราได้
า
เราไปจดทะเบียนแล้ว
นี่
อืมถึงว่าดังไม่ดังก็ยากคนไปจดชื่อๆ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้อีหยัง
จดเอาไว้ก่อน
จดเอาไว้ก่อนเพื่อ
เราก็ทำการแสดงไปของเราเรื่อยๆวันหนึ่งถ้าเกิดว่า
เออ จดเอาไว้
FC สนับสนุนดังขึ้นมา
อ่า
เราก็มีค่ายของเรา
ถูก
เออ ไม่ทำให้ค่ายไหนได้รับความเสียหาย
เฮ้อบอ
นะ
คนอื่น หรือว่างูดินก็มาฟ้องเราไม่
นี่
งูดิน
ได้
นี่ต้องบอกว่า
งูดินมาจากไหน
แนวทั
งูดิน
ทัศน
มัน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 แบบว่ามันดุดขึ้นมา จากขี้ดิน
บ่จักงูดินอีก
อ๋อ
เดี๋ยวลูกปิดคลิปเดี๋ยวจะบอกให้
เออ
เพราะว่างูดินนี่มันชอบไปฟ้องแตก
นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารจริง ๆ นะครับ
แต่ว่าจะไปจดหรือไปจดก็แล้วแต่เลขา แต่ว่า
อ้าว
ใส่เลขาบันเนี่ย
ว่า นี่
อ้าว
โอ้ยเธอชี้ไม่พี่แม่
เลขาอันนั้น
เออ
เจ้าตั้งให้อันนั้นเป็นเลขา
เออ นี่เป็นเลขา
เออ
จะเป็นโฆษก
แมน
ถูกต้อง
ณ โอกาสต่อจากนี้ไป
นายก
ไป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 
ขอทุกท่านเชิญพบกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
กลับกลับกลับ ที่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 
ของหมอลำสายสตรอง
อืมจำลองบันเทิงศิลป์
สิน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 
เนี่ยเปิดวงต้องนี้
ต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำให้ถูกต้องตามกติกา
นี่
ถ้าเขาบอกว่าผมไม่ให้คุณจด เราต้องถามเหตุผล
นี่
ก็ค่อยอยากให้อยากคืนอ่ากำไรให้ FC ค่อยอยากตั้งวงนี้
เออ ครับ
อ่า
มีกี่คนครับ ถ้ามีสามคนขึ้นไปมันผิดกฎหมาย เราก็เปิดรับสมัคร
นี่ เอาให้เยอะกว่านั้นเอาให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เอ๊ะ ถูก
ถูกต้องตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้อืม
อืมมีชื่ออะไรชื่ออะไร แขวนป้ายเลย
มีใครบ้าง
เออ
มีใครบ้าง ตอนนี้มีใครบ้าง
อ่ะเฮ้ยแอนสมัครแล้วยัง
สมัครแล้วค่ะ
แม่พีสมัครหรือยัง
หาลูกวง
บันเทิงศิลป์
สมัครแล้วค่ะโอ้ยเรียกเอาคนข้างตัวเรียกเอาคนรอบข้างตาถาสมัครยัง
หาลูกวงหาลูกวง หาลูกวง ย่านผิดกฎหมายเพิ่นย่านผิดกฎหมาย
คือเอิญเอาง่ายแต่วะ
แม่ตาถาสมัครยัง
ฮะ
ตาถากรอกใบสมัครยัง
สมตาถานี่บอกสมัครให้คนกระตาเนาะ
เรียบร้อย อ่า
เวลาแกตั้งใจพากระเตียวออกมาค้อนกระตา
คอนกาตา
อ่า
คอนวอยคอนวอย
มือนี่ก็สิเป็นแม่พ่อพญา
อืม
นักแสดงเป็นนักแสดงไม่ใช่
เออ
เป็นนัก
พ่อ
โอเค
แสดง
อืม มานั่งล่อแม่พญาแต่บ่ฮู้ว่าแม่พญาไปสิใด
อืม อืม
เออพ่อพญาก็สินั่งท่าแม่พญาอยู่นี่แหละอ่าสิเอิ้นลูกมาจากลูกต้าลูกเอ่อลูกต้าลูกสู่จักไปไสเด้มื้อนี้จังสั้นนะ
นี่คือบทสมมุติบทบาทสมมุติ
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ของของตา
พ่อพญา
อ่า
นะครับ
แต่ว่าแม่นี่ ทั้งขึ้นทั้งล่อง
อืม
เรือล่มในหนองเงินทองบ่ไปใช้
นี่
เพราะว่า
อันนี้อีกบทหนึ่งเหรอแม่
ผู้บริการ
อืม
เลขา
อ่า
โคศก
อ๋อ
อ่า อยู่น้ำเดียวกันหมด
อยู่น้ำเดียวเบิดเป็นตระกูลเดียวเบิดค่ะ
อ่า นี่นะครับ
ครับ
ตระกูลมัดข้าวต้มผูกมัดกัน
อืม
อ่า
แต่ว่าคณะอันนั้นนะอย่าไปชูนเขา
คณะใดคณะใด
คณะอาอะไรนะ คณะเขานะ
AIA
AIS
เออ
เออ AIS
A A AIA คณะเขาคณะใหญ่เขา
เออ
อันยังอื่นบ่ถืออยู่
รู้เขาเปิดก่อนเฮา
อ่า
แต่เฮานี่เฮาเพิ่งสร้างคณะ
AAA
อ่า
อ่า
เฮาต้องรอบครอบ
เออ
เพื่อมาสักวันหนึ่งเราดังหรือไม่ดัง งูดินมันสิมาฟ้องเฮา
งูดินอีกงูดินมาอีกแล้ว
อ่า
ตัวที่สองแล้วเนี่ยตัวที่สองแล้วเนี่ย
เราต้องรอบคอบเด้เออ
ครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก่อนที่จะตั้งคณะ
คำนึงถึงเออคำนึงถึงอนาคต
เนาะต้อง ต้องเอาเรื่องของความถูกต้อง
ใช่
นะ
ถูกต้องตามกฎหมาย
อือฮึ
เราไปสมัครไว้ก่อนไปลงทะเบียนก่อน
อืม ครับ
อืม มันถึงจะถูก เราต้องใส่ออยนะ
โอเคเดี๋ยว
มันมันกินไม่ได้นะแม่
ต้องมีออย
ออยคือหมายคำว่าถูกต้อง
โอ้
อืม
อนุญาต
อืมอนุญาต
อยออ่างยอหญิง
อืม ก็ถูกต้องไง
ถูกของแม่อย
เออ
ยอยักษ์เนี่ยไม่ใช่
อนุญาต
อ๋อใบอนุญาตโถเอ้ยผมก็นึกว่าของกิน
อันนี้อนุญาตคือออ่างยอหญิงอนุญาต
โอ
ออยผู้ห้ญิงไม่ใช่ออยผู้ชาย
ยบงง
เออเออเออ
เลขานี่ต้องต้องต้องปรับต้องปรับ
แล้ว นั่นแหละเปลี่ยนใหม่มา
ปรับความคิดใหม่ เอาไว้ให้ก่อน ครั้งแรกครั้งแรก เอาไว้ก่อน
ต้องต้อง
ทำทานบน
ต้องอ่าอภัยให้
ต้องอภัยให้
เพราะเขายังเรียนรู้
อ่าออยอนุญาต
ออยอนุญาต
อ่า อ่าจำไว้ด้วยจำไว้ด้วยจดจดถ้าจำไม่ได้จดนะ
โอ้นึกว่าอร่อยนึกว่าอร่อย
อืม
จดนะเออเพราะว่าผู้จัดการสั่งแล้ว
เออ
นึกว่าออยแปลว่าอร่อย
โอ้ย อันนั้นก็ใช้ได้อีกต่างหาก
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อกกพสมมาตรวจสอบ
ก
ฮะ
พสม
อะไรอีกบันนี้กพสม
มาเอา
ฮะ
ย่านหนี
หูมา เอาหู
เนี่ย
คอย
เอาหูมา
เอา
ย่าน
มาให้คอยหู้อีก
กพ
เออ
เออเอาอ่ะพี่สู้บอกนะ
สม
เอา
แสดงว่าบอกไม่ได้
อะไร
กรมสรรพสามิตมาตรวจสอบกพสมกรมสรรพสามิต
สรรพสามิต
ตรวจสอบรายได้
ถูกของแม่ ของแม่
เออ
สรรพสามิตเขา
สอบรายได้
รายได้ของวง
เขาเก็บ
เอ
ภาภาษี
ภาษี นำเข้า
า
ภาษีนำเข้า
ออย เด้
โอ้ไม่แม่จะนำ FC เข้าไงจากต่าง
ถูกเพราะ
เออ
ประเทศ
ว่าเรามี FC เรามี
ทุกอย่าง
FC อยู่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะมี
ต่างประเทศ เออแม่
อ๋อ
การตรวจสอบรายได้
อาจจะนำเข้าอ่า
ของของคนที่นำเข้ามา
อ
อ่า
ื
แม่นี่
ม
รอบครอบ
เนี่ย เนี่ยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร
อ่า
อย่างนี้เป็นผู้บริหารได้ไหม
ใช่ ได
ได้ครับเพราะ
้
ถ้าไม่ได้ก็
ว่ามัด มัดข้าวต้มรวมแล้ว
ไม่ถ้าไม่ได้ก็
อ่า
รวมทุกกระทรวงมาอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ
ไปลง ไปลงความคิดเห็น
อ่า
อ่าโอ้
โอ้ยเอ้ยบันเทิงแล้วงานนี้
ไปอ่ะอ่ะฉาบฉาบ
แสดง
ครับ
เอามันหายไปไหนฝาหนึ่ง
จาก
เอามาตีใส่กันเนี่ยมัน ชิงฉับชิงฉับ
ยาย ยาย
เละอันนั้นตกหน้าผ้านะ เอาขึ้นไหมฮัม
ยาย ก็เห็นปลาหม้อแล้วก็คือเห็นแต่มืออัน อันผีแล้วมาเฮาเจ้าตอนนั้นน่ะนะ
อืมอุ้ยอันนี้ยังบนเล่าให้เขาฟังฉันเล่าให้เขาฟังเขาได้คลิปคอยอีก
เออ
มื่อนี้ไม่ต้องไปใส่หรอกเอาคลิปอยู่นี่แหละ
ผีบอก มีเรื่องมีเรื่องผีอีกเหรอ
มี
มี
เอาลงลงลง
เรื่องจริง
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ เนาะเอาคลิปผี
เอาคลิปนี้
โอ้ยมันบ่ได้ไปเลยที่ไปเตรียมเนี่ย
ที่บ่ได้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อคลิปนี้เจ็ดนาทีไหม
ไปไสเดี๋ยวนี้สิไปไสเอา
อ๋อที่ไปอุบลเนาะ
เอายัง
โอ้ยงั้นรีบรีบ
อ๋อ
ยังประชุมประชุมคณะยังบ่แล้วเลยแล้ว
ลงคลิปรีบลงคลิป
เออ
นี่
เอายังบ่แล้ว
เอาวิดีโอคอลเดี๋ยวนี้ก็มีการประชุมวิดีโอคอลเอา
จังกลับมาประชุมต่อ แม่บอกว่า
บอก ก็เราใช้การประชุมแบบวิดีโอคอลแม่แล้วแจ้งแจ้งลูกวงไป
แม่
เออเด้ฮัลโหลฮัลโหลทุกวันนี้ใครๆก็มีโทรศัพท์
แม่บอกว่าหลัก อืม
วิดีโอคอลไปเลย
อ่า
อ่า
เออประชุมด่วน
นี่
อ่า
เออ
อืม
เพราะฉะนั้น
ชุมสาย
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ปิดนะครับ
ชุมสายเด้ คลิปนี้จบโมฆะคือว่าประชุมแค่นี้
โมคะ
โมคะ
เอาโม
โมฆะคือจบเด้
หมายถึงว่าที่พูดมาเนี่ยไม่เอาเหรอ
โมฆะคือจบเรื่องนี้
โมคะ
อ๋อ
โมคะแปลว่าจบ
โม
จบเรื่องนี้
เออเออ
เรื่องอื่นจะมาใหม่
อ่า
โอ้
แต่ว่าออย
เรื่องผีเหรอ
ออยนี่ก็ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าเขามาตรวจเราไม่มีออยเราผิดกฎหมาย
อ่า อ่า
ครับ
อืม
งั้นต้องได้ออยอนุญาต
ต้อง ต้องออยอนุญาตทางกรมพชชมิตร
อืมอืม นั่นไง
จบ
โอเคแค่นี้นะคะ
โอ้ยหัว
โอ้ กรม
ไปอุบลได้
พศสมิตร
กลม
สับภาษาเม็ด
สัพพสามิตอ่าโอเค
อืมแล้วแล้วแต่ดอก
ตามนั้น อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้
อืม
ความหมายเดียวกัน
ก็
ความหมายเดียวกัน
แค่นี้นะคะ
ความหมายเดียวกัน ถ้าอ่าอ่าโคศกเขาหู้
ครับถ้าเราไม่อยู่เราใช้วิธีการประชุมสายโดยการวิดีโอ
อ๋อ
ข้อ
อ่า
นี่ โอเคนะเข้าใจนะครับทีม
วิดีโอแขน
ชุมสาย
งาน อืม
อืมหูจักบ่ชุมสายบ่นี้อย่าเว่าได้บูจักเลยค่ะ
ครับ
โอเค
ครับ
เออเนาะ
สำหรับประชุมครั้งนี้ก็ขออนุญาตปิดประชุมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะครับ
กดซับตะไคร้ให้ อ่า
ให้ช่องคู่หูรีอา ให้ช่อง
ก็นึ่งไปเรื่อยๆแหละ
เอา
หมอลำ คู่ขวัญ
หมอลำคู่ขวัญนะครับ
อืมช่องใหม่ดิ
ฝาก ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ
ต้นอ้อ special
อืม
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะ อันนี้โคชก เสื้อสีแดงนั้น
เลขา
เลขานะ
อืม
เลขา
นี่ขาแขน
เลขาทุกอย่าง
อืม
ถ้าเขียนไปแล้วเลขาคิดบ่เห็นคิดบ่ออกก็ให้มาบอก
เลขา
ไม่
นี่ขาใหญ่
ถ้าเลขานั้นคิดบ่ออกก็ให้มาบอกโคศก
อ๋อ
อ่าถ้า
อืม
เริ่มเริ่ม
โคศกขึ้นบอกก็ให้ไปบอก
เริ่มเริ่มสั่งงานแล้วตอนนี้
บอกผู้ใดบัดนี้
หัวหน้าวง
อ่า
ถ้าโคศกคิดไม่ออกมาบอกจำลองบันเทิง
ขึ้นบอก มาบอกหัวหน้าวง
อ
ศิลป์
อ่าถ้าจำลองบันเทิงศิลป์คิดบอก
ืม
คิดบ่ออก
โตไผโตมัน
กลับไปเลขา
โตไผโตมันตัวเนาะเอา
อ้าว
โอ้ยสมแล้ว
สรุปสรุปว่า
สมอีหลีเว้ยขณะนี้มันตั้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติอัตโนมัติ
สรุปว่า
อัตโนมัติ
อัตโนมัตินะ
ยายลิ้นเริ่มพันแล้ว
อืม
โอ้ยคอยยังบ่ทันคอยหู้อยู่
ครับ โอเคไป
ไปจ้ะ
แม่เต็มตัวเด้เดี๋ยวพี่เขารอละ
อ่ะสำหรับคลิปนี้จบจริง ๆ แล้วนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ยจังใดมันก็ได้อยู่นี่